ในความคิดของเปียกล่ะ ในมุมมองของเปียกว่าวิชาที่มันเด่นชัดที่สุดคือวิชาอะไรเปียก พูดเลยไม่ต้องเกรงอกเกรงใจไม่ต้องเอาใจว่าเราเจ้านายนะพูดตามความรู้สึกคือฉันอยากเห็นความคิดอยากรู้ความคิดหลากหลายหลายๆคนหลายมุมมอง คือ ตาต้ม ตาต้มตาต้ม ตาต้ม หมดว่า องค์ชายตัดสินพระไตรที่เรียนที่เรียนที่เรียนวิทย์ ที่เรียนที่เรียนที่เรียนวิทย์แหมมันนอกตีเหลียวเอ็ดแล้วนั่น ไอ้กลางนุกเขาเรียนอยู่ตีเรียนที่เรียนวิทย์อยู่ ก็รู้แล้วแกเป็นคนอย่างนี้ ไม่ต้องไปอ้าวพูดต่อดิจะไปขัดจังหวะกันดิ ต่ำเต้า คือเรียนนักหน้าไอ้พ่อเราเจอเลยเพื่อนมึก แต่กับพูดแต่เราหัวเตียนไปดีกันอยากกลับก้าวกลางรถแล้วมันกว้างเผื่อนเขา ตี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  แม่รู้แล้วรอ อะไรกันเล่า เอาพูดต่อดิเบ๊ คือผมว่าตาต้ม ตาต้ม10ไม่ใช่อ๋อเนื้อต้ม10แต่สมมติว่าฉันจะตัดสินใจเรียนสักอย่างเนี่ยวิชาที่มันสุดยอดจริงๆอ่ะ คือผมว่านะ ถ้าเป็นวิทย์ถ้าเป็นวิทย์ ถ้าเป็นวิทย์ชานะ ไอ้นี่มันซ้ำกันขั้นว่าองค์ว่าองค์ว่าองค์ชายชายที่เรียนที่เรียนที่เรียนวิทย์ที่เรียนวิทย์ชานะแต่ว่าถ้าต้มอย่าลงไปตรงนั้นนะถ้ารุนขึ้นมาเดี๋ยวใจ ติดหลาวันตรงนั้นนั่น ตกลงวันนี้ไม่ต้องตกลงกันแล้ว อ่ะพูดต่อดิตาต้มตาต้มหมดวะ ตรงใจตาจิ้นบลาบลาตาจิ้นบลาบลาเร็วกันไป ก่อน อ่ะ ได้เรื่องเลยกันนี่มันเป็นอะไรเนี่ย น่าว่าตกใจกระหม่อมลมหัดพุงแล้วหลามึง หันไหม ได้เรื่องเลยแล้วไปตะคอกกันทำไม ทำไงกันเนี่ยบีบกันเหลาเลย พอรู้วิธีแก้ไขแล้วอ่ะซ่อมได้อูนี่อูเดียวนี่เหลืองเนียน กูปิดต้องการอย่าหน้าได้ใกล้เจ็ดเล็กจริง นอนลงเลย พอรู้วิธีกันเหรอซ่อมกันทุกวันนี้ แค่นั้นยกไปแล้วแค่นั้น โอ้ ก็มั่งกินนี่ ไม่น่าช่วยมันหน่อยสิ แรงพุ่งนะนี่ ไอ้ไรที่หลอนี่ตอนน้อมข้าวพัด อย่างอยู่เลยกินกันไปกี่อ้อเดี๋ยวคนเดียว ตัวเต่าอีนี่มากินโอ้ โอ้ โตกดื้อมาจ่ายได้เราจอดปืดปืดปืด ไม่รู้อูคอนซ้อมไม่ปลื้อเดินใจปิดมัด เพื่อ ก็ขอบใจนะ ทราบว่าใครแล้วกินเลย นะว่าได้จะต้องวันครับแล้วแหละ แจกตัวเทียนจริง อันนั้นพูดต่อดิเปียก คุณแกอย่าไปยุ่งเลยเดี๋ยวแกพูดให้ เปิดโอกาสให้แกหน่อย วิชาที่เปียกมองเห็นว่ามันเป็นวิชาที่เด่นหรือจะเลือกผู้นำของพระมหานครอโยธยามีสิทธิ์ด้วยประชาธิปไตยเปียกจะเลือกพิจารณาบุคคลที่มีความรู้แก้ปัญหาหรือมีความรู้ในด้านวิชาไหน รู้ยังไง หรือวิชาไหนมันดีที่สุด ถ้าตามผมมันผมว่า ทุกวิชามันดีเหมือนกันหมด เอา ใช่ทุกวิชามันดีเหมือนกันหมดแต่ฉันมีเวลาแค่ปีเดียว ฉันจะไปเรียนจบได้ทุกวิชาได้ยังไงเอาที่มันดีสุดยอด คือมันดีสุดยอดหมดเอา เข้าใจคำถามไหมล่ะไม่ใช่มันกว้างน้อย คือองค์ชายต้องการให้ทรงทราบว่าวิชาที่สุดยอดอายิโนโมโตะ ที่มันร้อยแต่เพื่อนแต่ดีแล้วเรียนแล้วเก่งแต่เพื่อนนั้นคือวิชาอะไร แต่เปียกว่าคิดนั้น ก็มันสุดยอดอายิโตโมโนะเหมือนเม็ดน่ะ แต่มึงที่ให้กูพูดเพื่อ แกไม่เข้าใจคำถาม องค์ชายกับองค์ชายประทับที่ร่มไม้นี้ก่อนนะ แล้วเรามาพูดกันด้วยเหตุผลของได้ตารีบเร่งของนั้นมักจะเป็นสิ่งที่หาความสมบูรณ์หาได้ ยกตัวอย่างมันเราปิ้งปลาไฟร้อนในข้างนอกสุกแต่ข้างในดิบ นะ ของได้ตัดสินใจรีบร้อนนั้นมักมีปัญหาเชื่อได้ แล้วของทุกอย่างมันดีเหมือนกันหมดได้ไง องค์ชายลองคิดนะ ประเทศชาตินี้ก็เปรียบเหมือนร่างกายมนุษย์นี่แหละ ผู้มีความรู้แต่ละสาขาวิชาเมื่ออวัยวะที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกายใช่มันมีเหตุผลเหมือนกันเว้ย แค่นี้เราที่ถามว่าอวัยวะได้ดีที่สุดในร่างกายนี่มันเปล่ามันดีเหมือนกันแต่มันดีคนละอย่าง ครูสอนเด็กไว้ เจ้าหน้าที่ตำรวจรักษากฎหมายทหารรักษาประเทศชาติหมอรักษาคนป่วยพวกนายช่างรักษารถรักษาไปตามความรู้ของตัวเองพวกชาวไร่ชาวนามีผลผลิตออกมาพ่อค้าแม่ขายนำผลผลิตไปซึ่งประชาชนมันมีหน้าที่สำคัญเหมือนหมด เป็นเหตุผล แค่นี้มึงลองคิดคุณแกแต่มึงว่าเอายอดสุดยอดถ้ากูตามมาในร่างกายมึงนี่ อวัยวะส่วนได้ดีที่สุดสำคัญที่สุดตอบได้ไหมคุณแก้ว ท่านตั้งตัวมันน่าตอบได้ไม่ยากคนโบเอาสั้นๆกูที่ตามกันสี่อย่างพอเลยว่าหูตามูปากสี่อย่างนี่มึงว่าอะไรสำคัญที่สุดที่ทำให้ชีวิตอยู่ได้ ตอบได้ไหมคุณแก้ว องค์ชายกับเตี้ยงกันน้องเปียกกับมันจอกมวยตาบอด มวยโนเนมแล้วโนเนมนี่ถ้าแกลี่ตั้งเบลออยู่กับโนเนมนี่ ที่ผมซักเล็กเอา47 นาทีไม่รู้มุมแดงอยู่นั่นอยู่วันนี้ มึงไปยาประมาทแต่มึงอย่าแลข้องรายการ มึงสังเกตแลแต่ไอ้โนเนมนี่ไอ้เพราะเราไม่สนใจว่านิ่มรถเครื่องมันขึ้นดีแต่ก็แล่เต็มคันไม่ใช่เอาทันกูบอกมึงนะ อันนี้ลองตอบมันเป็นเหตุเป็นผลดิ หูตาจมูกปากเลยเปียกถามนั่นเนี่ยมึงว่าส่วนไม่สำคัญทำให้ร่างกายมึงอยู่รอดอ่ะ ให้ดวงตากับ ดวงตายอมสำคัญที่สุดเหตุผลดวงตาได้มองเห็นดวงใจกับข้ามถนนรถไม่จนหยิบอาหารได้ถูกต้องทำอะไรได้คล่องแคล่วไม่มีดวงตามนุษย์เราจะอยู่ได้อย่างไรชีวิตอันตรายตายแน่นอนเพราะฉะนั้นดวงตาสำคัญที่สุดทำให้มีชีวิตรอด แล้วตาเท้าแต่เห็นไม่ได้กินมึงอยู่ได้อยู่ ฮะ เห็นเพื่อนรินไม่ได้มือเกลียมได้แต่งอกเพื่อ ฮะ ฮะ ใช่มันต้องมีการรับประทานด้วยที่ชีวิตถึงจะดำรงอยู่ได้ ครับจริงอะอ๋อนะ จริงอะ จากกระหม่อมรีบร้อนไปนิดกับดวงตากับปากยอมสำคัญเท่าเทียมตาได้เห็นปากได้กินทำให้มีชีวิตรอดใช่กับต้องประการนี้สำคัญเหมือนกันชีวิตอยู่รอดเพราะตาและปาก แล้วมึงง่ายใจไหม ฮะ แล้วนะ ที่ใครเนาะไอ้ใคร ตกลงในบุญแก้วนี่มันชักจะมีความรู้น้อยนี่ พูดจานี่ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ตอนนี้เปียกก็เดือนอะไรเปียก 8,000 เท่ากันแล้ว รับ 9,000 ไปตั้งแต่เดือนนี้ พูดจามีเหตุมีผลทำให้ข้ามีความคิดอะไรกว้างขวางขึ้นอีกเยอะ ข้ากระหม่อมกับ 8,000 กับรับ 8,000 ต่อไปก่อน ยังไม่มีข้อใดที่น่าควรจะเพิ่มขั้นเดือน ไม่มีเรื่องไอ้เดียวบีบขึ้นมากูว่าเลือด ชาติเนรคุณจึงกูว่าเลือดไปอยู่กับตัวนี่มาเนรคุณ แล้วมึงแล่ปืนเตือนมึงวันก่อนมึงแน่เป้วเนรคุณป่ามึงเข้าร่างหนึ่งไปยกเดือนหนู มึงแล่สิก็มันเนรคุณได้เพ่แล้วตั้งใจได้แหละ ก็วันนี้มึงไปตั้งใจได้หรอ นะ เม่นว่าเกือกมึงขนาดซื้อมาคัดไอแววบทใช้ครบ พอตอนหน้าเกี้ยวไม่พอเราเรียนแล้วเก่งแต่เปือนคือวิชาอะไร เจเปียกหวาคิดนั้น กามันสุดยอดอายิโตโมโนเหมือนเม็ดน่ะ แต่มึงที่ให้กูพูดเพื่อ แกไม่เข้าใจคำถาม องค์ชายกับองค์ชายประทับที่เราหมายนี้ก่อนนะ แล้วเรามาพูดกันด้วยเหตุผลของได้แต่รีบเร่งของนั้นมักจะเป็นสิ่งที่หาความสมบูรณ์หาได้ ยกตัวอย่างมันเราปิ้งปลาไฟร้อนในข้างนอกสุกแต่ข้างในดิบ นะ ของได้ตัดสินใจรีบร้อนนั้นมักมีปัญหาเชื้อรา แล้วของทุกอย่างมันดีเหมือนกันหมดได้ไง องค์ชายลองคิดนะ ประเทศชาตินี้ก็เปรียบเหมือนร่างกายมนุษย์นี่แหละ ผู้มีความรู้แต่ละสาขาวิชาเหมือนอวัยวะที่ประกอบขึ้นเป็นร่างกายใช่มันมีเหตุผลเหมือนกันเว้ย คราวนี้เราที่ถามว่าอวัยวะได้ดีที่สุดในร่างกายนี่มันเปล่ามันดีเหมือนเหมือนกันแต่มันดีคนละอย่าง ครูสอนเด็กไว้ เจ้าหน้าที่ตำรวจรักษากฎหมายทหารรักษาประเทศชาติหมอรักษาคนป่วยพวกนายช่างรักษารถรักษาไปตามความรู้ของตัวเองพวกชาวไร่ชาวนามีผลผลิตออกมาพ่อค้าแม่ขายนำผลผลิตไปถึงประชาชนมันมีหน้าที่สำคัญเหมือนหมด เป็นเหตุผล แค่นี้มึงลองคิดคุณแกแต่มึงว่าเอายอดสุดยอดถ้ากูตามมาในร่างกายมึงนี่ อวัยวะส่วนใดดีที่สุดสำคัญที่สุดตอบได้ไหมคุณแก้ว ตามตั้งตัวมันน่าตอบได้ไม่ยากคนโบเอาสั้นๆกูที่ตามจากสี่อย่างพอเลยว่าหูตามูปากสี่อย่างนี่มึงว่าอะไรสำคัญที่สุดที่ทำให้ชีวิตอยู่ได้ ตอบได้ไหมคุณแก้ว องค์ชายกับเตี้ยงกันน้องเปียกก็เหมือนจอกมวยตาบอด มวยโนเนมแล้วโนเนมนี่จะแกลี่ตั้งเบลออยู่กับโนเนมนี่ ที่ผมซักแหลกเอาที่7 นาทีไม่รู้มุมแดงอยู่นั่นอยู่วันนี้ มึงไปยาประมาทแต่มึงอย่าแลข้องไรกา มึงสังเกตแลแต่ไอ้โนเนมนี่ไอ้เพราะเราไม่สนใจว่านิ่มรถเครื่องมันขึ้นดีแต่ก็แล่เต็มคันไม่ใช่เอาทันกูบอกมึงนะ อันนี้ลองตอบมันเป็นเหตุเป็นผลดิ หูตาจมูกปากเลยเปียกถามนั่นไงมึงว่าส่วนไม่สำคัญทำให้ร่างกายมึงอยู่รอดอ่ะ ให้ดวงตากับ ดวงตายอมสำคัญที่สุดเหตุผลดวงตาได้มองเห็นดวงใจกับข้ามถนนรถไม่จนหยิบอาหารได้ทุกตองทำอะไรได้กลองแกลวไม่มีดวงตามนุษย์เราจะอยู่ได้อย่างไรชีวิตอันตรายตายแน่นอนเพราะฉะนั้นดวงตาสำคัญที่สุดทำให้มีชีวิตรอด แล้วตาเท้าแต่เห็นไม่ได้กินมึงอยู่ได้อยู่ ฮะ เห็นเพื่อนรินไม่ได้มึกเรียมได้แต่งกเพื่อ ฮะ ฮะ ใช่มันต้องมีการรับประทานด้วยดิชีวิตถึงจะดำรงอยู่ได้ ครับจริงอ่ะอ๋อนะ จริงอ่ะ จากกระหม่อมรีบร้อนไปนิดกับดวงตากับปากยอมสำคัญเท่าเทียมตาได้เห็นปากได้กินทำให้มีชีวิตรอดใช่กับต้องประการนี้สำคัญเหมือนกันชีวิตอยู่รอดเพราะตาและปาก แล้วมึงง่ายใจไหม ฮะ แล้วนะ ที่ใครเนาะไอ้ใคร ตกลงในบุญแก้วนี่มันชักจะมีความรู้น้อยนี่ พูดจานี่ไม่ค่อยมีเหตุผลเท่าไหร่ตอนนี้เปียกก็เดือนอะไรเปียก 8,000 เท่ากันแล้ว รับ 9,000 มาตั้งแต่เดือนนี้ พูดจามีเหตุมีผลทำให้ข้ามีความคิดอะไรกว้างขวางอยู่อีกเยอะ ข้ากระหม่อมกับ 8,000 กับรับ 8,000 ต่อไปก่อน ยังไม่มีข้อใดที่น่าควรจะเพิ่มขั้นเงินเดือน ไม่มีเรื่องไอ้เกี้ยวบีบขึ้นมากูว่าเลือด ชาติเนรคุณจึงกูว่าเลือดไปอยู่กับตัวนี่มาเนรคุณ แล้วมึงแล่ปืนเตือนมึงวันก่อนมึงแน่เป้วเนรคุณป่ามึงเข้าร่างหนึ่งไปยกเดือนหนู มึงแล่สิก็มันเนรคุณได้เพ่แล้วตั้งใจได้แหละ ก็วันนี้มึงไปตั้งใจได้หรอ น่า เม่นว่าเกือกมึงขนาดซื้อมาคัดไอ้แววบดใส่ครบ พอตอนหน้าเกี้ยวไม่พอบดใส่รอบครบลาว คนไม่เดือกันเกือกก็พาไปอาหนาไม่ให้หมอเกี้ยวเกือกไง ใครพูดแก้ว คุณหมอครับช่วยแลที่ว่าเกี้ยวมันอยู่ไหนว่าไม่พบวะ แล้วหมอก็หาเจอเลยก็หาเจอแล้วก็ว่าเกี้ยวมันยาวต้องใส่เกี้ยวหล่อต้องเกี้ยวลุกหมอว่าหมอให้เกลือกวางน้ำแก้วหมอพลเกลือกงารอยกล้วยแดงก็ จริงเหรอพูดแก้วเรื่องงาปีเอามาเล่าอยู่ ของทุกอย่างนั้นมันมีความสำคัญเหมือนหมด แต่มันสำคัญคนละอย่างแล้วบุญแก้วทำไมมันคิดไม่ได้ คนพันนี้นั้นมันบอกอยู่แล้วว่ามันโบ หุ่นเนียนหุ่นโบ รู้ได้ยังไงน้องเปียกมึงอย่าเดินใต้ก้มคุยบาตีนมึงนะ แม่มซี่เดียวกันนี่ หุ่นไปร่วงโบเรื่อง สิ่งใดก็ตามตัวเติบเติบสังเกตแหล่ตัวมากโบ ทำไมเปียกสังเกตแหล่ไอ้ไรน้องเปียกตัวเติบโบไอ้ไร มึงแหล่จาง ช้างเติบที่ใต้ให้คนขี้ข้อลักหมายบ้องมึงแหล่ได้ทำเรือนมันนอนได้นอนแต่ก็จะกองไม้พืช มันกลัวข้อเราตายห้องในเราข้อนั้นนี่ ง่วงมวนติ้นควัดใช่เด้อนี่ มึงแหล่ละมึงแหล่รถแมคโครแมคโครคันนังเติบโบที่ใต้โบพลื้แมคโครเอ้า ชีวิตมันถูกลอกลอดจ้า ก็ชวนไปเที่ยวน้ำตกก้อนถึงน้ำตกก็ไปก็ถูกรังริมเข้า ก็ว่าพาแมคโครไปเที่ยวเล่มานอนในโรงอาบน้ำถึงงานใจก็ไปคุดบ่อกุ้ง ชีวิตมันร้องได้เพลงเดียวว่าตักเท ตักเท ตักเทออกลานกัน สู้มอเตอร์ไซค์ก็ไม่ได้ออกมื่นจริงเนี่ยแต่เที่ยวห้องอาหารทุกคืนนะมึงเลย <laughs> ว่าไงคุณแก้วท่านประธานครับพบข้อประท้วงครับ จากกระหม่อมข้อประท้วงตามมาตราที่5ที่มาวักช่องกับน้องเปียกปูนปัดปิ้งครับ ก็จะประธานพิจารณาครับน้องเปียกปูนปัดปิ้งกระหม่อมเจียมเรียกชื่อเสียงครับ เขาจะให้ความเป็นธรรมพาดพิงยังไงกระหม่อมเป็นซึ่งองค์กษัตริย์โตครับ เมื่อพอได้สิ้นได้ตรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดหม่อมติดตามพระองค์กระหม่อมต้องมีสติปัญญาสามารถ น้องเปียกจะเอาไปเปรียบเทียบเครื่องจักรเครื่องกลไม่ได้ครับ เครื่องจักรเครื่องกลแน่นอนที่สุดกับเครื่องรถแมคโครเพราะวิศวกรออกแบบเพื่อตักเพื่อขุดกับไม่มีใครหนังแมคโครไปห้องอาหารไม่บ้านหรอกเอาเบาหน่อยแค่พูดเบาๆก็ได้ ธรรมดากับปลาเริ่มต้องควันนัดต่อกินแหละตีแหละจะมันหวากู มันตาตายเลย คนโบไม่โก้เพื่อนไม่ฟัง มึงแล้วว่าก็โปมึงจะไม่จะได้ยินเสียงแต่ว่าใต้โรงหม้อมึงแล้ว ไม่ต้องดังเลย แต่น้องเปียกพูดแบบนี้ถูกหรือ ที่เปรียบเทียบเพื่อเครื่องจักรเครื่องกลที่ก็มีเจตนาสร้างขึ้นมาเฉพาะกิจของการกระทำครับมอเตอร์ไซค์สำหรับการเดินทางแต่จึงมีชีวิตจากกระหม่อมก็ขัดการกับตัวเล็กต้องมีความฉลาดน้อยกว่าตัวโตกับองค์ใจที่เคารพท่านเป็นประธานครับฉันให้ความเป็นธรรมอยู่แล้ว ท่านเคยรู้ไหมครับเคยได้ยินไหมว่านู่นตัวนั้นได้กินแมวมีไหมครับไม่มีไม่มีครับนี่ท่านประธานยอมรับแล้วใช่ไหมครับว่าไม่มี ผู้รักผู้ใหญ่เคยเล่าไหมครับว่าแมวถูกนู่ครอบตายมีไหมครับไม่มีไม่มีครับท่านประธานเคยเห็นว่าตั๊กแตนตัวไหนกินแม่ไก่มีไหมครับ มีไหมครับ ที่ว่าแม่ไก่ถูกตั๊กแตนกินจนตาย ไม่เคยได้ยินไม่มีครับมีแต่ตั๊กแตนกินแม่ไก่ไม่ได้มีแต่แม่ไก่กินตั๊กแตนมาพูดเพื่อตัวเล็กฉลาดมากกว่าตัวโต แต่งมา ท่านประธานครับข้อความกรุณาปีหน้าตัดเดือนเดือนจักพันในข้อโทษกากระหม่อมรอยกลางครับ กากระหม่อมจะไม่เอาเรื่องนี้มาพูดต่อไป มีตัวเล็กกินตัวใหญ่อุบาทแรงมา ไม่ได้ฉลาดเพื่อแล้วไปว่าเขาได้ไงนายเปียก แรงเกินแล้ว ไม่เคยมีตัวเล็กจะได้กินตัวโตมึงเลยแต่มาเคยกินเสื้อที่ไหนไม่มี แล้วยุ่งอะ ฮะ แล้วยุ่งอะว่า ข้ากระหม่อมยินดีที่ขอโทษ แล้วให้องค์ชายพิจารณาโทษ ถ้าผมแกมันยืนยันได้ว่าเมื่อคืนที่มันนอนไม่หลับมันนอนกินยุงอยู่เอาด่า เอาแต่กูยินดีขอโทษมึง แต่ว่าพุงมึงลายอยู่แล้วดิ แค่นี้มันนะที่มีการแก้ตัวต่อหน้าท่านประธานเนี่ย ว่ามันนอนหลับไม่รู้ใครกินใคร ถ้าปนั้นต้องกลับไปที่นายโยธยาไปแล้วว่าเตเมียมึงก็หัวอยู่นั่นเอากินเมียว่าเมียกินเอาเอา เพื่อ หัวพันเดี๋ยวใต้สร้างตัวของมึงกันกินแอบแอบกิน เอาว่าไงในผู้แก้ใจมันขอโทษไหม ครั้งนี้ไม่ตองก็ได้กับนี่มันก้าวมวยร่วมปลื้อนี่แล้วนี่กู คนเรานั้นมึงจำไม่ได้บุญแก้วข้องทุกอย่างมันดีเหมือนกันหมดมาเคยดีว่าเคย ในร่างกายมนุษย์นี่องค์ชายกับอวัยวะทุกส่วนมีหน้าที่มีความสำคัญเหมือนมนุษย์เราเลย ดวงตามันดีที่สุดใหญ่ที่สุดในเรื่องแลครับเรื่องแลมันก็ใหญ่ว่าตา แต่ตาแต่แลมันให้กินเปล่าจดน้ำแกงเปล่า มันแลให้ปากได้กินหน้าที่กินคือปากปากกระตาแต่กินครับเอาไปควังเปล่าควังกันอู้ดู หูมันก็ดูแต่ควังให้ใจออกทางหูไปโรงหม้อก็ไม่ร้อนแล้วแหละ ทำไมปิดทางแล้วเลย แค่นี้หูตามูปากนี่มันอยู่เบื้องบนแค่นี้ปากที่ได้กินนั่นบุญแกไม่ใช่มันที่กินได้ทันทีมันต้องให้ฝีมือได้ยิบนี่ฝีมือนี่ยิบ แต่นี่ฝีมือที่ไปยิบหรือต่างงานมันต้องให้หนาตีนดูผ่าเดินไป หนาตีนพาฝีมือไปแล้วพอมือที่ยิบเต้าลุงวัวเข้าไม่งอให้มั่มผ่อนลาวัน มึงจำไม่ได้ เพราะฉะนั้นทุกส่วนของร่างกายนี่ มึงรู้ไหมว่าส่วนใดของร่างกายเห็นแก่ตัวที่สุด คำถามในเปียกนี่ คุณแก้วตอบได้ไหมจิตใจครับ กิเลสเกิดขึ้นที่จิตใจพระพุทธเจ้าตรัสสอนว่าจิตใจเป็นผู้เห็นแก่ตัวครับ อ้าวแหมเอ้ยกูหนักต่ำเอก กูต้อยซุปเปอร์เอก แน่นอนครับองค์ใจครับ สิ่งเห็นแก่ตัวที่สุดคือดวงใจมนุษย์กับเกิดกิเลสตรงนั้น <laughs> ฉันก็น่าจะเห็นด้วยนะคุณแก้วถูกไหมเปียกผิด ผิดเพื่อ แล้วตรงไหนมันเห็นแก่ตัวละเปียก ข้อศอกครับ อะไรนะข้อศอก ข้อศอกครับ เห็นแก่ตัวคือข้อศอก การเห็นแก่ตัวคือการเอาเข้ามาสู้ตัวเองมึงเชื่อละ มึงติกินได้ของใครเห็นแก่ตัวตัวเองไม่ถือบุหรี่เผือนก็เหมือนกันกินของเผือนสื่อสุราเผือนนมเผือนสื่อถ้าสมมติว่ามึงไม่ข้อศอกมึงได้กินไหม ฮะ มึงได้กินไหมแต่ว่าข้อศอกนี่ปรับไม่ได้พอช่วยตึ้งเดี๋ยวชูอยู่เนี่ย ชูล้อหมดแหละกันนี้ป้อนให้เพื่อนต่างวงเลยกันนี้ ใช่ไหมพอโบยิ่งตีกอจะมาตัวทักทีเราแล้วกอยืนแค่เนี่ยไม่ใช่กอได้ ไอ้ตัวนี้แหละตัวสำคัญไอ้กอจอกนี่แหละ พอยิบตึ้งบอกกอจอกปรับกลับกระปากทันทีมึงเลย ทำไมกอจอกจูบุรีแหละกันจ้องไอ้มึงไงกูได้จูบเพื่อ ให้ยกขึ้นวันนี้ปากกูไม่ใช่ปรับขึ้นตึ้งไม่ใช่เปล่า <laughs> คือนายบุญแก้วตอบถูกในทางของธรรมะแต่ในทางปฏิบัติของนายเปียกถูก แม้ไม่ตกในจริงเดียวแล้วนะกู ตอนนี้เปียกก็เดือนเท่าไหร่นะเปียก 9,000 กับตั้งแต่เดือนนี้รับ10,000ไปเลย จากกระหม่อมรับ 8,000 ต่อไปก่อน เหมือนราคายางแล้วเดือนกูไม่ยับปึ๊ดแล้ว ต้องน้องเปียกขึ้นเหมือนโซล่าแล้วว่า ตกลงมนุษย์เราเนี่ยทุกวิชามันดีเหมือนกันหมดนี่ให้ดีสักอย่างหนึ่งได้ องค์ชายลงแรกคนที่สำเร็จมาแต่ละคนเหมือนกันเหมือนหรือผู้ประสบความสำเร็จคือผู้ทำประโยชน์ได้สูงสุดในสังคมจริงไหมครับแต่คนละราคากัน นะใช่นะเบียด ถ้าพูดตึงอย่างเช่นเข้าซ้ายคนหนึ่ง และครับยิ่งยงยอดบัวงามคนหนึ่ง เข้าซ้ายมันเรื่องอื่นเปล่าแต่เรื่องจกเพื่อนบนเวทีมามีเลือไหมเอาแต่ถูกมัดกว่าเทมัดตายตามนับ19 ครั้งของชัยชนะเป็นยอดของนักมวยแห่งโลกไม่มีใครเคยชนะครองแชมป์ได้ถึง19 ครั้ง พอเอาไปแสดงนั่งเปล่าพุทธยืนแกล้งเปียบมาได้ทำได้ทุกทำแต่ออกมัดลูกเดียว ทำไมเพราะมันนักมวย ยิ่งยงเรื่องจอกเพื่อนเปล่าพุทธแต่มีเรื่องเล่นขึ้นอยู่บนรถแล้วแต่เรื่องร้องเพลงใต้มัน นุ่มรุรินรักษารุรักของแหลมเหลียงงานเอาจะกี่สิบล้าน นี่คือความสำเร็จมาแต่ละอย่างไม่เหมือนกันใช่ เข้าใจมันนอกจากได้ชื่อเสียงนอกจากได้เงินแล้วยังได้ทองคำที่เข้ามอบให้ใครพวกแควนมัดมวย เยอะแยะ ได้เยอะได้เยอะกับตลอดของชัยชนะ30 บาทจะแง่นตัดสิน300,000จากกองอาหารแม่จะม่วงจากแครี่บอยจากเคยตกเคยหลังคนปลดแต่ขอเมียไปให้ก็ยัง ความที่ชื่นชมครับรวมน้ำหนักทองคำทั้งหมดได้เท่าไหร่เปียก แล้วก็มอบไว้ผุนแก้วตอบมั่งก็น่าจะดีนะ เดี๋ยวมันน่าว่าก็ม่อมยากดังแล้วพอสิ้นเดือนมันก็เซ็นชื่อรับเดือนก่อนเพื่อนเหมือนพุทธ แต่ยังไม่ทำประโยชน์กินภาษีรายได้ประชาชนยังไม่ปฏิบัติหน้าที่เอานายพูนแก้วเข้ามานี่ช่วยก่อน ตัวนี้มันวงอยู่ วงอยู่ตัวนึง ไหนลองเข้ามาแสดงความคิดเห็นดิ แหมยืนเรียนนอนในไปล่วงชี้แต่หลายบ้านหลวงนี่แหม รู้จักนักมวยที่มีอาชีพ ยืนยาวที่สุดเป็นนักมวยอาชีพชื่อเขาทรายรู้จักกับดีมาก แกมีปีชื่อเขาคอกับเป็นว่าแพทย์มันอกใจวิชิตวิชาติ น้ำหนักมัดใจกันเดี๋ยวดิฉันถามครับ ตลอดเวลาของการชกมวยอาชีพนี่มีชัยชนะถึง19 ครั้งติดต่อพระเจ้าค่ะ นี่ทองคำที่เป็นรางวัลที่เขามอบไว้ด้วยความศรัทธาในฝีมือเป็นแบบอย่างกับเยาวชนว่าคนดีต้องได้รับการสนับสนุนพระเจ้าค่ะน้ำหนักทั้งหมดรวมแล้วกี่บาทคุณแก้วทองคำนี้ก็เปิดเผยไว้ แกเป็นคนเพชรบูรณ์เนี่ยทองคำฉันถามทองคำ มัดใจกันนักทองคำ ก็ไปเช็ค ไม่ใช่ยาเส้น ทองคำน้ำหนักทั้งหมดเท่าไหร่ แกได้กับเจ้าญี่ปุ่นกับเจ้าตาทองคำ เคยอ่านข่าวหนังสือพิมพ์บ้างหรือเปล่าเคยอ่านครับ เคยดูข่าวโทรทัศน์ไหมเคยดูครับแต่ทำไมตอบไม่ได้ มันแล่ไม่เป่าบุญชิ้นกับจินป่าตี้นี่ร่องเรื่องที่โรเบิร์ตไอ้ เจ้านายเพ่งเลยไงทำให้ปีล่วง ไม่เคยรู้เป่าบุญชิ้นปาร์ตี้อะไรแบบไหนไม่เคยเข้าใจและแต่ก้าวซ่านนี่เป็นสาระประโยชน์ โกหก เหลวไหล บังอาจคุกเข่าลงแล้วมึงคุกทำไมมันจะเดี๋ยวละเดี๋ยวละ เป็นว่าไม่แลพอบุญจิน มั่วมั่วเลยอ่ะตอบคำตอบมันยืนยันได้ว่ารู้ไม่รู้ น้ำหนักทองคำทั้งหมดเท่าไหร่ รู้ไหม ถ้าไม่ก่อนกล่าวกระหม่อมรู้ครับแล้วเดี๋ยวนี้ ถือว่าเป็นทรัพย์สินผู้อื่นนั่นกับกล่าวกระหม่อมถือว่าไม่ได้เกิดอิจฉากันเลยเป็นบาปต่างใจ ให้มันจ้าแต่มังลุงได้63 ล้านก็เพียงแต่รู้แต่ไม่รู้ว่าใครเอาได้วันนั้นถือว่าเป็นเรื่องของมันครับคือสรุปแล้วตอบไม่ได้ใช่ไหม ตอบไม่ได้ใช่ไหม พระเจ้าค่ะ ตอนนี้รับเงินเดือนอยู่เท่าไหร่นะ ใช่เรื่องแล้วกูว่างั้น แหม่มตรงกันมาดีเป๊ะ รับเงินเดือนเท่าไหร่คุณแก้ว 8,000 ครับ ดูแล้วมันไม่คุ้มกับเงินหลวงนะ เอา 7,000 ไปก่อน แล้วปรับปรุงตัวเองซะใหม่ ฉันจะพิจารณาให้ทีหลังได้ยินไหม ได้ยินไปนั่ง เจ้าค่ะ แหม่มจัด ไก่ครอกเดียวนี่ตามดีกันกับหัวลอกเม็ดในเรา นายเปียกตอบ รู้ไหมที่พูดไปว่าเขาได้รางวัลจากจิตใจพี่น้องที่ศรัทธาในฝีมือของเขาทรายน้ำหนักทองคำรวมทั้งหมดเท่าไหร่518 บาท 518 บาทพระเจ้าค่ะดูดิคุณแก้วเขาตอบทันทีความจำอยู่ในความคิดอยู่ในสมองเขาเนี่ยคนก็ใฝ่หาความรู้ เราไม่อายเขาเหรอ แล้วมาบอกกับองค์รักโท ข่าวได้ไหม518 บาท เปียกรู้เลยน้อย คุณนึกเอา นึก เดี๋ยวทุกกันไม่รู้เลย ก็มันกราบทูลแต่รายงานแต่ผู้บังคับบัญชาด้วยระเบียบของข้าราชการโทษนักตึงไหลออกฮะ มึงมารายงานแต่ตัวจะไม่รู้เดี๋ยวไปร่วมกับกราบทูลนะน้องเปียกรายงานแต่ไม่ได้รู้ หมู่เบ้ขึ้นมา ไปไม่ต้องตา แต่กูไม่เจ็บกอบได้แล้วไป แต่มึงเตรียมกล้องจริงไปกันนั่น จริงเพื่อเอ้าเดี๋ยวมึงไปกราบทูลว่า น้องเปียกรายงานเท็จผมใจว่าเหรอแล้วที่จริงมันเท่าไหร่ละบุญแก้วเดี๋ยวเท่าได้ ฮะ เท่าได้ว่าของจริง ไอ้นั่นไม่รู้ไม่รู้เขาไอ้นี่ไปก่อนนะ มันซื้อเบอร์นั่นแหละ คนซื้อก็ไม่รู้คนขายก็ไม่รู้เจ้ามือก็ไม่รู้วิทยุบอกเองมันแหละ หนูมึงไม่ตอบเหรอต่างคนต่างไม่รู้กันกูก็ไม่รู้กูตอบไปแล้ว ก็ไปบอกนึกว่าอะไร แม่มรู้อยู่นี่ว่าพ่อจ้อเดี๋ยวไม่ได้ตามหมอพลื้อนี่กูกัน นั้นฉันจะเดินทางเดี๋ยวนี้ ตัดสินใจว่าวันนี้เราต้องหาสำนักศึกษาหาความรู้ให้ได้นะเอาสักอย่างนี่ครับองค์ใจที่รู้ทางไหนก็ให้รู้สักอย่างถ้าเป็นตาก็แลเนี่ยซึ่งเป็นประโยชน์ทีนี้เรามาแลตัวเราเองว่าเรามีความสามารถทางไหน องค์ใจชอบประเภทไหน โอ้คือเราต้องประเมินผลตัวเองแน่นอนครับเลยแข่งสักอย่างหนึ่ง แล้วจะได้รับความสำเร็จเด็ดขาดจริงไม่เปียก <laughs> แน่นอนที่สุดเพราะฉะนั้นขอให้เรามีความสามารถสักอย่างเหมือนคนไปหาปลาแกงกันแหละบางคนป่าซุ่มบางคนป่าเจ้าบวกบางคนป่าตาค่ายบางคนป่ายอบางคนป่าแห่ ก็ได้ปลาเหมือนกันได้เหมือนบางคนไปมือเปล่าก็ยังได้แกง ไปมือเปล่าไม่ได้แกงเพื่อก็ไม่ปลาเครื่องมือไปจับ หลักดูพงพังเพื่อนแลบ้านดัวก็จริง ปิดตัวเรื่องแล้ว